أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับ นักเรียนนักชั้นป .6 ที่น่ารักทุกคนนะครับก็เจอกับครูอีกครั้งนะครับวิชาสุขศึกษานะครับ ให้นักเรียนเอาหนังสือขึ้นมานะครับแล้วก็เปิดหน้าที่119นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่7นะครับการออกกำลังกายโดยการเล่นกีฬานะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับก่อนออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาเนี่ยเราต้องทำอะไรก่อนครับ ต้องวอร์มอัพอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับเพื่อให้ กล้ามเนื้อเพื่อร่างกายพร้อมในการจะเล่นนะครับลดอาการบาดเจ็บได้ครับ ถ้าเกิดลงสมมติว่าเล่นฟุตบอลนะครับไม่ได้วอร์มอะไรไปเลยนะครับ ลงไปถึงอาจจะ กล้ามเนื้อฉีกได้นะครับหรือว่าลงไปก็เล่นไม่ เต็มที่ครับคือสภาพร่างกายไม่พร้อม นั้นเราต้องวอร์ม อย่างน้อยต้องให้เหงื่อออกให้เหงื่อซึมก่อนนะครับถึงจะลงไปเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เรามาดูหน้า119นะครับ ก็มาดูกีฬาประเภทบุคคลก่อนนะครับ ประเภทบุคคลก็คือแบบเดี่ยวนะครับ ใช้เดี่ยวกีฬาประเภทบุคคลเป็นกีฬาที่ มีผู้เล่นเพียงคนเดียวนะครับเช่นกรีฑาบางประเภท กอล์ฟยกน้ำหนักว่ายน้ำ ชกมวยนะครับ เรามาดูกรีฑานะครับกรีฑาคือกีฬาประเภทหนึ่งนะครับ ที่มีการแข่งขันทั้งประเภทบุคคลและประเภททีมซึ่งผู้เล่นต้อง ใช้สมรรถภาพของร่างกายนะครับในการเคลื่อนไหวประกอบด้วยการวิ่งการกระโดดการทุ่มการพุ่ง การขว้างและการเดิน กรีฑาแบ่งออกเป็น6ประเภทนะครับ ก็ได้แก่มีไหมครับประเภทลู่เช่นวิ่ง100 เมตร50 เมตร ประเภทลานจะเน้น ทุ่มน้ำหนักขว้างจาก พุ่งแหลนเนี่ยประเภทแล้วก็เรียกประเภทลาน ประเภทถนนอย่างเช่นวิ่งมาราธอนพวกนี้นะครับ แล้วก็ประเภทเดินนี่เป็นเดินทนพวกนี้ครับกรีฑาประเภท วิ่งข้ามทุ่ง ก็เป็นพวก ไตรกีฬาพวกนี้ครับ กรีฑาประเภทรวมและรายละเอียดแต่ละประเภทนักเรียนจะได้ศึกษามาแล้วในระดับ ซึ่งรายละเอียดแบบนี้นักเรียนได้เรียนมาแล้วนะครับในชั้นป .5 นะครับ เรามาดูกีฬาประเภทลู่ก่อนกรีฑาประเภทลู่ เป็นกีฬาที่แข่งขันบนลู่วิ่งนะครับ ทางวิ่งเช่นการวิ่งข้ามรั้ว วิ่งผลัดวิ่งระยะต่างๆนะครับซึ่งในระดับชั้นประถมพี่ได้ศึกษามาแล้วนะครับนี่เราเรียนมาแล้วป.5 นะ วิ่ง100 เมตร มาดูประเภทลานกีฬาประเภทลานเป็นกีฬาที่แข่งขันบนพื้นสนามเช่นกระโดดไกลกระโดดเหยียงเข้ากระโดดกระโดดสูง วิ่งกระโดดค้ำทุ่มน้ำหนักขว้างจักรพุ่งแหลนพวกนี้นะครับ นี่ถ้ามาเรียนในที่โรงเรียนเราจะได้ปฏิบัติกันนะครับพวกนี้นะครับ มาดูวิ่งกระโดดไกลนะครับเป็นการใช้ความเคลื่อนไหวคือวิ่งและ กระโดดบนหลุมทรายนะครับให้ได้ระยะไกลที่สุดครับ ซึ่งผู้เล่น ต้องมีความเร็ว ในการวิ่ง ความแม่นยำในการเหยียบกระดาน เริ่มนะครับและการกระโดดให้ได้สูงเพื่อให้ความสามารถกระโดดได้ ระยะทางที่ไกลนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างเนี่ย ทางวิ่ง เตรียมลานวิ่งประมาณ1กว้างประมาณ1 ถึง 2 1 เมตรกว่าๆนะครับยาวก็40 เมตร เพื่อจะได้วิ่งนะครับ และกระดานเริ่ม ทำด้วยไม้ยาว 1.2 เมตร 2 เมตรกว้าง 20 เซนติเมตร อยู่เนี่ยครับดูรูป เดี๋ยวมาโรงเรียนดูก็ให้กระโดดแต่ละคน นะครับ กติกาก็ ห้ามเหยียบล้ำบนกระดานที่เริ่มนะครับห้ามเหยียบข้างกระดานเริ่ม หรือห้ามกระโดดจากเขตหลุมทราย ทางด้านข้าง ห้ามเดินหรือวิ่งย้อนมาทางขอบหลุม จากจุดเริ่มกระโดดนะครับกระโดดเสร็จออกไปข้างหน้าเลยนะครับห้ามเดินถอยหลังมานะครับผิดกติกานะครับ ผู้เล่นสามารถกระโดดได้3ครั้งโดยเลือกครั้งที่เดินไกลที่สุดนะครับนี่กติกาของเขานะครับ ทักษะก็ก่อนวิ่งนะก่อนกระโดดจะ แบ่งเป็น3ส่วนส่วนที่1วิ่งช้าๆนะครับในระยะทางประมาณ40 เมตรนี่แบ่งเป็น3ส่วนครับ อันแรกคือวิ่งมาช้าๆก่อนส่วนที่2ก็ ให้เร็วขึ้นส่วนที่3ก่อนถึงจุดกระโดดจะต้องวิ่งให้เร็วสูงที่สุดนะครับช่วงที่3วิ่งสุดสปีดให้สุดๆนะครับแล้วก็ถีบตัวกระโดด ย่อสะโพกลงเล็กน้อย ในช่วงก้าวสุดท้ายก่อนกระโดดนะครับ เนี่ยส่วนที่หนึ่งนี้วิ่งช้าๆก่อน แล้วก็ส่วนที่สองก็เพิ่มความเร็วขึ้นมาแล้วก็ speed ช่วงที่3แล้วก็ take ตัว ให้ลอยตัวในอากาศได้ นานที่สุดนะครับเพื่อจะได้ระยะทางนะครับ การกระโดด เมื่อผู้กระโดดวิ่งมาถึงจุดกระโดด ให้ใช้เท้าข้างที่ถนัดนะครับเหยียบบนจุดกระโดดเหยียบบนไม้กระดานนะครับ แล้วก็ถ่ายน้ำหนักตัวลงบนข้อเท้าจากนั้นก็ใช้สปริงข้อเท้าดีดตัวขึ้นพร้อมกับเหวี่ยงแขนไปข้างหน้านะครับก็จะให้ได้ส่งกำลังส่งไปนะครับ การลอยตัวในอากาศขณะที่ลอยตัวในอากาศนั้นให้ เหวี่ยงน้ำหนักตัวไปข้างหน้ามากที่สุดนะครับการลงสู่พื้นนะครับรวบแขน และขาไปข้างหน้านะครับ เหยียดขาและงอขาลงพื้นให้ส้นเท้า <coughs> ลงพื้นก่อนนะครับอย่าให้เอาก้นลงถ้าเอาก้นลงเนี่ย ทำให้เสียระยะได้นะครับ นี่ดูท่าดูรูปดู ใช้เท้าที่ถนัดนะเหยียบที่พื้นไม้กระดาน และใช้สปริงข้อเท้ากระโดดลอยตัวขึ้นโน้มตัวไปข้างหน้านะครับแล้วก็ลง เท้าลงนะครับอย่าเอาตูดลง กรีฑาทั้งประเภทลู่และประเภทลานนะครับช่วยฝึกการเคลื่อนไหวของร่างกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงนะครับจึงทำให้การเคลื่อนไหวทำกิจกรรมได้คล่องแคล่วว่องไวนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เรามาดูกีฬาประเภทที่2กีฬาประเภททีมนะครับ มีอะไรบ้างครับประเภททีม นี่นะครับ ฟุตบอลกีฬายอดฮิตนะครับ กีฬาประเภททีมเป็นกีฬาที่ต้องใช้ผู้เล่นมากกว่า2คนขึ้นไปนะครับโดยเล่นในช่วงเวลาเดียวกัน กีฬาประเภททีมที่นิยมเล่นในระดับนานาชาติเช่นฟุตบอลฟุตซอลวอลเลย์บอลบาสเกตบอลนะครับ มาดูวอลเลย์บอล ปีที่แล้วตอนอยู่ป.5 เราก็ได้เรียนนะครับผู้หญิงวอลเลย์บอล นะครับ เป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมทั้งการเล่นและการรับชมนะครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลมีการเล่นทั้งประเภททีมชายทีมหญิงและ เนื่องจากกติกาเล่นไม่ยุ่งยากนะจึงเป็นกีฬาที่ยอดนิยมและเล่นเพื่อออกกำลังกายในเวลาว่างนะครับ นะครับ ผู้เล่นนะครับ แบ่งฝ่ายละ 6 คนนะครับ เรามาดูจุดมุ่งหมายนะครับส่งลูกให้ข้ามตาข่ายตกลงบนพื้นในแดนของทีมตรงข้ามนะครับและป้องกันไม่ให้ทีมตรงข้ามส่งลูก ข้ามตาข่ายมาตกลงบนพื้นของตัวเองในแดนของตัวเองนะครับแต่ละทีม จะถูกลูกได้3ครั้งนะครับ เพื่อนเสิร์ฟมาเราต้อง เล่นได้3ครั้งถ้าเกิน3ครั้งจะเสียนะครับ จะได้ เสียแต้มเสียคะแนนนะครับดังนั้นในเล่นแต่ละครั้งนะครับ ไม่เกิน3ครั้งนะครับเล่นได้นะครั้งเดียวก็ได้2ครั้งก็ได้หรือ3ครั้งก็ได้ แต่ถ้าเกิน3นี่ก็เสียคะแนนนะครับ ในการส่งลูกไปยังแดนของทีมตัวเองนะครับยกเว้น ลูกบอลได้สกัดกั้นนะครับอย่างเช่น เกิน3ได้นะครับที่บล็อกขึ้นบล็อกเพื่อนตีมาถูกเรา นั้นเราไม่นับ1นะครับเรานับ1อยู่ที่คนรับนะครับตีบล็อกนี่ไม่นับนะครับมาโดนเราเนี่ยไม่นับนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่า4ครั้งก็ได้นะครับ กรณีที่เพื่อนเราไปขึ้นไปบล็อกนะครับและผู้เล่นแต่ละคนจะถูก ลูกติดต่อกัน2ครั้งไม่ได้นะครับแต่ละคนนะครับเล่นได้ครั้งเดียวนะครับตีเกิน2ครั้งไม่ได้นะครับเสียเหมือนกันนะครับ แต่กรณีบล็อกเมื่อกี้ ตีได้นะบล็อกติดบล็อกมือเราแล้วก็ลูกหล่นมาข้างเราเราก็ใช้มือตีอีกครั้งหนึ่งได้นะครับครั้งที่2ได้แบบนี้ได้นะครับแต่ในกรณีรับปกตินะครับ ตีได้แค่ครั้งเดียวนะครับ อันที่2นะครับ การเริ่มเล่น ในการเสิร์ฟลูกวอลเลย์บอลข้ามตาข่ายไปยังทีมตรงข้ามนะครับการเล่นจะดำเนินการไปจนกว่าลูกบอลจะตกลงพื้นในเขตสนามหรือนอกเขตสนามนะครับหรือทีมไม่สามารถส่งลูกกลับไปยัง ทีมตรงข้ามได้นะครับนี่ถ้าเราเกิดได้มาโรงเรียนนะครับเราจะได้ปฏิบัติกันนะครับปีที่แล้วเราก็ได้เรียนโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ เรียนไปแล้วนะครับ บางคนก็ ยังเสิร์ฟไม่ผ่านเองครับปีนี้ต้องผ่านเลยนะครับ สนามที่ใช้ในการแข่งขันนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับกว้างก็9เมตร ยาว18เมตรนะครับ ล้อมรอบด้วย เขตรอบสนามกว้างอย่างน้อย3เมตร ทุกด้านนะครับในระดับนานาชาตินะครับ คือข้างสนามนะครับผู้ชมนะครับอย่างน้อย3เมตรนะครับต้องห่างจากขอบสนามนะครับ มีที่ว่างพื้นที่ให้เล่นลูกส่งได้อย่างน้อยสูงสุด 7 เมตรจากพื้นที่ขอบสนามนะ ในระดับนานาชาติ พื้นผิวของสนามต้องเป็นพื้นราบเหมือนกันตลอดทั้งสนามนะครับ 4 นะครับเส้นบนพื้นสนามนะครับ เส้นขอบสนาม 4 เส้นกว้าง 5 เซน มีสีแตกต่างจากพื้นสนามนี่เราก็ไม่ต้องรายละเอียดเยอะนะครับเส้นแบ่งแดนนี่ครับ2ส่วน ขนาด9 คูณ 9 เมตร เส้นรุกแต่ละแดนจะมีเส้นรุกที่มีขีดห่างจากจุดกึ่งกลางสนามเส้นละ 3 เมตร กระแดน 3 เมตรเส้นที่2นะครับนั่นคือ 3 เมตร จากกลางสนาม เนี่ยครับเนี่ย เส้นแบ่งแดนก็เลยเส้น 3 เมตรตรงนี้จากจุดนี้จนกลางนี่มานี่ 3 เมตร นะครับ นี่ดูในรูปนะครับ 3-5 เมตรนะขอบสนามผู้ชมห่างจากขอบสนาม 3-5 เมตรส่วนด้านหลัง 3-8 เมตรนะครับ ตาข่ายเป็นแนวตั้งเหนือเส้นแบ่งแดนนะครับสำหรับทีมชายขอบบนสุด สูงจากพื้นประมาณ 2.53 เมตร ทีมหญิงจะเตี้ยลงมาหน่อยนะครับ 2.24 เมตร ตาข่ายกว้าง 1 เมตร นะ นี่รายละเอียดไม่ต้องเยอะนะครับเราดูความสูงก็พอนะครับ เสาอากาศมีเสาอากาศอย่างไหน เสาอากาศแต่ละต้น ถูกยึดติดอยู่ที่ริมด้านนอกของขอบแถบ ข้างทั้งสอง <coughs> แต่อยู่คนละด้านของตาข่ายนะครับเป็นแท่งกลมยึด ยาวประมาณ 1.8 เมตรเส้นผ่าศูนย์กลาง 10 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนมากนิยมใช้สีแดงกับสีขาวนะครับ ผู้เล่นจะได้เห็นชัดเจนนะครับ เสาขึงตาข่าย ยึดติดกับพื้นสนามห่างจากเส้นขอบประมาณ 50 เซนถึง 1 เมตรนะครับสูงก็2 เมตร 55 สามารถปรับระดับได้นะครับ ลูกวอลเลย์บอลต้องเป็น ทำด้วยหนังหรือว่าหนังสังเคราะห์ที่ยืดหยุ่นได้มี นะครับนี่รายละเอียดไม่ต้องจำนะครับ ผู้เล่นในสนามเนี่ยเราต้องจำนะครับว่ามีกี่คน 6 คนผู้เล่นสำรองทีมละไม่เกิน 6 คน แสดงว่าเวลาส่งแข่งขันวอลเลย์บอลนี่ก็ ทีมละส่งรายชื่อไปไม่เกิน 12 คนนะครับ ดูตำแหน่งนี่รู้ไปคร่าวๆนะครับตำแหน่งหมายเลขตำแหน่งอย่างนี้หมายเลข1ตำแหน่งหลังขวาเลข2หน้าขวา เลข3หน้ากลาง4หน้าซ้าย5หน้า หลังซ้าย ตำแหน่งหลังกลาง6หลังกลาง ก็ไม่ต้องจำนะครับพวกนี้นะครับ ดูการแข่งขันนะครับทีมที่ชนะ การเล่นลูกจะได้1คะแนนนะครับและได้สิทธิ์เสิร์ฟโดยผู้เล่นทีมนั้นจะต้องหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ พอเปลี่ยนเสิร์ฟครั้งหนึ่งเราต้องหมุนนะครับ หมุนไป1ตำแหน่งนะครับการชนะในแต่ละเซตทีมที่ได้25คะแนนก่อนนะครับ ยกเว้นเซตตัดสินคือเซตสุดท้ายนะครับ และมีคะแนนนำทีมตรงข้ามอย่างน้อย2คะแนนนะครับ หรือว่าเราได้25นะเพื่อนต้องได้23นะครับถึงจะเกมนะครับถ้าเพื่อนได้24ยังไม่เกมนะครับต้องเล่นอีกแต้มหนึ่งถึงจะได้ห่างกัน2คะแนนนะครับ ทีมที่นำ คู่ต่อสู้ ทีมที่ทำ คะแนนได้25คะแนนก่อนนะครับยกเว้นเส้นตัดสินนะครับและมีคะแนนนำทีมตรงข้ามอย่างน้อย ที่สุด2คะแนนนะครับ <coughs> จะเป็นทีมชนะการแข่งขันในเซตนั้นนะครับ ถ้าทำคะแนนได้24คะแนนเท่ากันจะแข่งขันกันต่อจนกว่าจะได้ทีมหนึ่งทำคะแนนอีก นำห่างอีกทีมหนึ่งอย่างน้อย2คะแนนนะครับ อย่างเช่นเนี่ย26ต่อ24 27ต่อ25นะครับเนี่ยวันนี้เขาเรียกว่าดิวไปเรื่อยๆนะครับ การชนะการแข่งขันทีมที่ทำได้3เซตเป็นทีมที่ชนะการแข่งขันนะครับกรณี เท่ากัน2ต่อ2เซตนะครับเขาเรียกว่า3ใน5นะครับ5เซตนี่5เซตนี่ก็เราต้อง ทำอย่างน้อยได้3เซตนะครับชนะอย่างน้อย3เซตถึงเราเป็นฝ่ายชนะนะครับ กรณีที่เซตเท่ากัน 2-2 นะครับการแข่งขันเซตตัดสินเซตที่5นะครับจะแข่งกัน15คะแนนนะครับ เซตปกติ1-4นี่ก็25คะแนนแต่พอเซตที่5นี่15คะแนนนะครับและต้อง มีคะแนนนำอีกทีหนึ่งอย่างน้อยสูงสุด2คะแนนก็เหมือนกันนะครับ15คู่ต่อสู้ที่แพ้ก็ต้องได้ไม่เกิน13นะครับ การหยุดพักระหว่างเซตพักได้เซตละ3นาทีนะครับ การเปลี่ยนแดน จะเปลี่ยนเมื่อเสร็จสิ้นการแข่งขันในแต่ละเซตนะครับยกเว้นเซตตัดสินนะครับทีมใดทำได้8คะแนนก่อนจะต้องเปลี่ยนแดนกันทันทีนะครับ โดยตำแหน่งผู้เล่นจะยังคงเหมือนเดิมนะครับรักษาตำแหน่งเดิมนะครับเวลาเปลี่ยนแดน ทักษะพื้นฐานการเล่นวอลเลย์บอลนะครับ ดูนะครับ การยืนในท่าเตรียมพร้อมย่อเข่าก้มตัวเล็กน้อย เท้าแยกพอประมาณเปิดส้นเท้าเล็กน้อยแขนทั้งสองปล่อยอันนี้ครูสอนไว้หมดแล้วนะครับตอนอยู่ป.5 นะครับผู้หญิงนะครับ ตามองลูกบอลตลอดเวลานะครับ เคลื่อนไหว การเคลื่อนที่เพื่อเล่นลูกบอลนะครับ การเคลื่อนที่ไปเล่นลูกในกีฬาวอลเลย์บอลเป็นการเคลื่อนที่ที่ทำในเวลาสั้นๆนะครับแต่ต้องทำด้วยความรวดเร็ว ซึ่งการเคลื่อนที่ในการเล่นวอลเลย์บอลต้องใช้ทั้งการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าไปข้างๆข้างหลังนะครับ การเคลื่อนที่ไปด้านข้างโดยใช้เท้านำและเท้าตามนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังการเสิร์ฟเป็นการส่งลูกวอลเลย์บอลให้ข้ามตาข่ายนะครับเมื่อเริ่มเล่นขนาดไหนซึ่งมีความสำคัญมากนะครับสำหรับลูกเสิร์ฟนะครับผู้เล่นจะต้องมีความแม่นยำในการ กะระยะทางและความแรงในการเสิร์ฟในการเสิร์ฟที่ดีจะทำให้ร่าง ฝ่ายรับเล่นลูกได้ยาก การเสิร์ฟลูกที่นิยมแล้วก็ได้ลูก การเสิร์ฟลูกมือบนด้านหน้าคือลูกตบนะครับการเสิร์ฟลูกมือล่าง ลูก under ตอนนี้เรา น่าจะ ใช้ลูกเสิร์ฟลูกมือล่างนะครับเพราะถ้าลูกตบน่าจะไม่ผ่านกันนะครับ ก็นี่วิธีการเสิร์ฟลูกมือบนด้านหน้า ที่ครูสอนไปแล้วนะผู้หญิงนะครับ นี่ด้านหน้าลูกตบโยนกับศีรษะ นะครับก็ เนื้อหาในวันนี้ก็ขอ จบไว้เพียงแค่นี้นะครับต่อ ครั้งต่อไปเราจะมาดูกีฬาประเภท อื่นอีกนะครับอย่างเช่น ฟุตบอลตะกร้ออะไรพวกนี้นะครับก็ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดเราได้มาเรียนในโรงเรียนนะเราจะปฏิบัตินะครับเราจะ เข้าใจ มากยิ่งขึ้นนะครับในนี้เป็นทฤษฎีบางที อาจจะตีความไม่ออกแต่พอเลย จริงๆแล้วเราก็ปฏิบัติกันอยู่แล้วนะครับ ในทฤษฎีที่ครูสอนไปนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับและก็ที่สำคัญนะครับนักเรียนต้องเชื่อฟังพ่อแม่นะครับอยู่บ้านตอนนี้นะครับแล้วก็ อย่าลืมละหมาดนะครับก็ครูก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์